สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์กันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor นะครับ จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังมั่นคงมั่นใจในตัวเองว่าเขาเนี่ยเหมือนกับอยู่ในที่ของเขาได้แล้วอะ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้เหมือนกับตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีความภูมิฐาน มีความรู้สึกตัวเองว่ามีความยิ่งใหญ่ ความอยู่เหนือชัยชนะการประสบสิ่งที่มัน มั่นคง นะครับ การดูที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ปกครองดูเหมือนกับมีสง่าราศี ก็เลยทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเหมือนกับดวงชะตาความหวังคุณช่วงนี้อาจจะได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือดูแลจากญาติผู้ใหญ่ ได้รับการดูแลอุปถัมภ์จากคนญาติสนิทมิตรสหาย พลังงานของคนที่เข้ามาปกป้องช่วยเหลือคุณมากมาย เป็นพลังงานที่ดีนั่นแหละ ให้การยอมรับก็มีนะ เขาเรียกว่าดูดีขึ้นดูมีภูมิฐาน ดูเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มั่นคงมั่งคั่งอยู่ในที่ของเราอะสามารถควบคุมหลายๆอย่างได้ สามารถมีพลังและอำนาจมากขึ้นช่วงนี้ครับ ก็เลยทำให้ว่าสำหรับคนโสดเนี่ยนะครับชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักที่เป็น Employer คนที่เข้ามาห่วงใย คนที่เข้ามาช่วยเหลือ คนที่เหมือนกับอุปถัมภ์ผู้ใหญ่ที่เข้ามาใจดีนะครับ ต่างชาติต่างภาษาหรือว่านักธุรกิจนะครับ ที่มีฐานะการงานการเงินหรือว่าอาชีพเฉพาะทางที่มีความมั่นคงมากคั่ง เข้านำพาเนี่ย สิ่งที่มันเป็นสร้อยคอทองคำเห็นไหม การดูแลช่วยเหลือการที่เหมือนกับ ไม่ให้คุณไปสนใจปัญหาด้านหลังเขาอะ ไม่ให้คุณไปสนใจปัญหาที่มันเจ็บปวดเสียจากสิ่งที่ผ่านมาเพราะเขาจะปกป้องและดูแลคุณเอง ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านอาจจะได้รับการปกป้องดูแลจากคนรักคนรอบข้างพลังงานที่มีความรักเข้ามาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือให้การดูแลนะครับทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ย มีไพ่ของ The Tower เข้ามานะครับ หอคอยที่มันแตกสลายแก้วที่มันแตกสลายไปแล้วเนี่ย นะครับกลับมาต่อกันกลับมาซ่อมแซมกันไปเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้แล้วมันเป็นครอบครัวกันไม่ได้แล้วกลับมาต่อก็เหมือนกับไม่มีเหมือนเดิมอะ ฉะนั้น Tower หมายความว่าแก้วที่มันร้าวเนี่ยไม่นานก็คงจะแตกใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะเจ็บไม่คงจะเสียใจไม่คงจะแตกสลายเช่นกันครับ ฉะนั้น The Tower ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ปัญหาและอุปสรรคที่คุณได้พบได้คุณได้เจอเนี่ยนะครับมันจะจบลงมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีมันจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรจบลงด้วยการที่คุณประสบชัยชนะ คุณประสบความสำเร็จคุณอยู่ในที่ของคุณได้อย่างมั่นคงและก็ปลอดภัยปัญหาที่มันผ่านผ่านไปปัญหาที่มันพังทลายไป มันจบไปแล้ว The Tower คือการจบนะไม่ใช่แย่นะจบเพื่อไปเจออะไรครับ การเงินการงานชีวิต King of Pentacles ได้ถือเหรียญไว้ในมือมากขึ้น ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเป็นเสมือนกับเราได้รับของขวัญได้รับการเงินชะตาชีวิตที่มีความมั่นคงเงินเหลือเก็บมากขึ้นมีเงินที่ดีมากขึ้นการเงินมั่นคงมั่นคงมีโอกาสได้รับทรัพย์โชคลาภ ใครที่เกิดปัญหาอยู่ จะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งเหล่านั้น จะได้รับผลตอบแทนเป็นความสำเร็จ จะได้รับผลตอบแทนจากการช่วยเหลือดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะชดใช้ชดเชยสิ่งดีๆกลับมาให้กลับมาให้คุณกลับมาหาคุณนั่นเองครับ ชั้นพลังของไพ่คิงถือเหรียญเข้ามากับทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้คือ ปัญหาที่ชาวราศีกันย์เจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเป็นครอบครัวนะเขานอกใจ ปัญหาที่เขาเคยบอกรักเราเคยปกป้องห่วงใยดูแลเราเนี่ย แต่เขากลับทำให้มันแตกสลาย แต่เขากลับทำให้เราเสียใจ แต่เขากลับพังมันไปอ่ะ เขากลับมาทำร้ายเราเขากลับมาสร้างปัญหาให้คุณเนี่ย จากนี้ไปคุณมีความรักความการเงิน มีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งนะครับ มันทำร้ายคุณไม่ได้ มันจะจบลงด้วยดี มันจะจบลงด้วยการที่คุณจะเหมือนกับชัยชนะของคุณน่ะ นะครับ ถูกคนสังคมรอบข้างยอมรับ ถูกคนสังคมรอบข้างรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นน่ะ มันทำให้คุณได้รับความมั่นคงสิ่งดีๆกลับคืนมา คุณค่าของตัวเองกลับคืนมา หลังจากที่จบปัญหาไปแล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้เนี่ย จะเห็นภาพของพลังงานบางอย่างที่มีใครสักคนนึงพยายามติดต่อหรือบอกคุณนะครับ อันนี้คือทำนายตามดวงชะตาเลยนะ The Judgment เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยากจะบอกคุณหรือว่าดวงชะตาช่วงนี้ชาวราศีกันย์ท่านในวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ย เหมือนมีใครสักคนนึงที่เคยเลิกลา หรือมีปัญหาหรือจากลากันไปเนี่ย ช่วงนี้มีพลังงานของ The Judgment คือการกลับมาปรับไกล่เกลี่ย กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาเหมือนกับติดต่อสื่อสารเรียกร้องความสนใจจากคุณ ชาว The Judgment ก็เลยคิดว่าอยู่กับคุณแล้วว่าคุณอยากจะกลับไป อวยพรกันไหม อยากจะกลับไปพูดคุยติดต่อปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า หรือ The Judgment หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าช่วงนี้คุณหลุดพ้นแล้วนะ ช่วงนี้คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆแล้วนะ คุณไม่ต้องกลับไปตกนรก กลับไปจกปวด กลับไปอยู่ตกตกต่ำนะครับ ตายซาก อยู่กับสิ่งที่มันเลวร้ายแล้วนะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเลวร้าย ที่มันชั่วร้าย มันเหมือนกับไม่ดีกับชีวิตเราเนี่ย เกิดใครที่ทำไม่ดีกับเราทำร้ายเราเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่าปล่อยมันไปเถอะ เราแค่รับฟังแต่สิ่งดีๆ เราแต่พูดดีคิดดีทำดี ได้ดีแน่นอน จะเกิดสิ่งดีกับคุณแน่นอน แล้วมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีแน่นอนครับ ช่องทางของ The Judgment หมายความว่าการหลุดพ้น ออกมาจากสิ่งที่มันเลวร้าย ออกมาจากปัญหาต่างๆ ออกมาจากคนเลวคนชั่ว ออกมาจากการตกตงตกนรกนะครับ คนที่มันชั่วร้าย คนที่มันเลวร้าย คนที่มันหลายใจ เห็นไหมหลายคนเนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลับไปทุกข์ อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลับไปเจ็บ อย่างน้อยก็เข้าใจแล้วว่าแก้วที่มันร้าวเนี่ย ไม่นานก็คงจะแตกอะ เหมือนเราพยายามซ่อมมันอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนเราพยายามทำสิ่งดีอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนเราพยายามสื่อสารติดต่ออยู่ฝ่ายเดียวอะ จนเหมือนกับต่อมันเท่าไหร่อะ มันก็ไม่เหมือนเดิม กลับไปต่อเท่าไหร่ แตกสลายครับ ไม่มีวันเหมือนเดิมนั่นเองครับ ก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์หลายท่านอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ย The Judgment ถ้าใครเข้ามาฟังอยู่หรือคนรักของชาวราศีกันย์เข้ามาฟังอยู่ The Judgment นะครับ อย่าเธออย่าปิดบังฉันครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการกระทบกระเทือน เกิดการเข้าใจกันผิด อย่าให้ความรักมันแตกสลาย อย่าให้ความรักมันกระทบกระเทือน ย้ำเตือนให้คิดนะครับ เพราะยิ่งการโกหก ยิ่งปิดบังเท่าไหร่ ยิ่งทำร้ายกันเท่าไหร่ ยิ่งแตกสลายเท่านั้น ยิ่งเจ็บปวด ยิ่งเสียใจเท่านั้น แล้วเวลามันแตกสลายหรือเสียใจไปแล้วเนี่ย มันยากที่จะกลับมาเข้าใจยากที่จะกลับมาเหมือนเดิมนะ ฉัน The Judgment คือการบอกหรือการพูดคุยคนรักว่ากลับมาพูดคุยกลับมาแก้ไขกลับมาเข้าใจกันกลับมาทำสิ่งดีกันก่อนที่มันจะสายเกินแก้นะครับ ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า King of Pentacles หรือราชีถือเหรียญเข้ามาครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ว่ามีโอกาสได้รับคนรักที่มีการนำพาคุณค่าของชีวิตของคุณกลับมาคืนมาให้คุณคุณค่าของคุณกลับคืนมาให้คุณด้วย ก็เลยตอบไปว่าใครก็ตามที่ปัญหาคนรักไปเนี่ย ทำนายดวงชะตาช่วงนี้แล้วว่ามันจบปัญหา เขาจะกลับมายอมรับฟังคุณเขาจะกลับมาเข้าใจคุณเขาจะกลับมารักคุณมากๆเลยเพราะเขาทำผิดไปกับคุณจริงๆ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขาใจเขาเข้าใจแล้วว่าเขาทำร้ายคุณให้เจ็บแค่ไหน เขาเท่าเข้าใจแล้วว่าเขากำลังสูญเสียนางฟ้านางสวรรค์คนที่รักและช่วยเหลือและดีกับเขามากๆแค่ไหน เขาเข้าใจแล้วครับว่าคุณเจ็บปวดเขาเข้าใจแล้วครับว่าเขาทำร้ายคุณ ก็ได้มีการกลับมาขอคืนดีกลับมารักษากลับมาตกลงพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้อย่างผมทำนายไปถ้าเกิดยังไม่เลิกยังไม่สายยังไม่แตกร้าวยังไม่จบกันไปจริงๆแต่ใครก็ตามที่ตัดสินใจที่จะพอหลุดพ้นไม่กลับไปหานรกไม่กลับไปหาสิ่งที่มันตกต่ำไม่กลับไปชั่วร้ายหรือหาคนหลายใจแล้วเนี่ยหรือคนโกหกหลอกลวงแล้วเนี่ย The Judgment King ถือเหรียญ Queen of Pentacles สามใบเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์เลยว่าคุณจะพบเจอคนรักที่นำพาการเงินการงานความรักที่มันปกป้องดูแลเห็นไหมต่างฝ่ายต่างรักต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าต่างฝ่ายต่างจริงใจจริงจังมอบพลังงานดีให้แก่กันและกัน ไม่ใช่ว่ารักเราในตอนที่เราอยู่ดีมีสุขแต่ทำร้ายกัน ในวันที่เป็นเป็นครอบครัวในวันที่มันเป็นทุกข์ในวันที่ไปเจอคนอื่นในวันที่เห็นแก่ตัว ฉันคนรักของชาวราศีกันย์อาจจะมีการเห็นแก่ตัวคิดถึงตัวเองเป็นหลัก นะครับโดยที่ไม่คิดถึงใจเราโดยที่ถึงความรักดีๆที่เรามีให้แก่กันเลย นะครับสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะทำร้ายเขามันจะไปส่งผลต่อตัวเขาแหละครับว่าเขาทำร้ายเราได้สุดท้ายเขาก็จะรักแค่ตัวเองเขาไม่มีวันรักใครหรอกนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นพลังงานของไพ่หกไม้เท้าหรือ Six of Wands เข้ามาครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์เลยว่าวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยหลายๆคนรู้สึกเหมือนกับตัวเองเริ่มแบบหกไม้เท้า เจอการเดินทางใหม่ๆเจอความสัมพันธ์ที่เดินหน้าใหม่ๆฉะนั้น Six of Wands เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือไม้คทามาแล้วเหมือนกับเป็นเครื่องหมายแห่งการเยียวยารักษาความดีงามอ่ะ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้เลยว่าดวงชะตา มีโอกาสพบเจอสิ่งดีๆหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะ มันเข้ามาทำร้ายคุณได้ก็จริงแต่ มันทำร้ายคุณไม่ได้หรอกเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนรักคนรอบข้างให้การปกป้องดูแลช่วยเหลือรวมรับ นะครับจะแพ้ภัยตัวเองสุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปสุดท้ายมันก็จะผ่านไปไม่ว่าปัญหาหรือหนักแค่ไหน มันจะผ่านพ้นไปครับคุณไม่ต้องกลับไปแตกสลายคุณไม่ต้องกลับไปเจอปัญหาอย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องกลับไปทุกข์หรือเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นแล้วนะปัญหามันจบแล้วนะ ชั้น King of Pentacles หมายความว่าตัวตนของคุณเองก็จะมีคุณค่ามากขึ้นมีชีวิตที่ดีมากขึ้น นะครับไม่ต้องไปให้คุณค่ากับสิ่งที่มันไม่มีค่ามากพอ และหกไม้เท้าคือการพบเจอแต่ชีวิตที่เดินหน้าอนาคตที่สดใสมีแต่ชะตาชีวิตที่ดีๆอะครับเพราะคนที่เขารักคุณจริงๆนะ เขาจะไม่ทำร้ายครอบครัว เขาจะไม่ทำให้มันแตกสลาย เขาจะไม่ทำร้ายกันแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีกันย์หมายความว่าใครก็ตามที่โสดอยู่หรือคนที่เหมือนกับตัดสินใจว่าจะพอเนี่ย มีโอกาสพบเจอความรักจากการนำพาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทูตสวรรค์นะครับ คิวปิดนะครับ หรือว่าการติดต่อสื่อสารออนไลน์ที่นำพาความรักดีๆนะครับ เห็นคุณค่ารักกันจริงจังต่อกัน สร้างครอบครัวสร้างอนาคต มั่นคง ทำสิ่งนี้ร่วมกันจริงๆนะครับ ใครที่รักกันดีอยู่แล้วมีโอกาสออกเดทนะ มีโอกาสขยับขยายความสัมพันธ์ มีโอกาสแบบได้เจอกันมากขึ้น ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากขึ้น ได้เข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนรักที่เลิกราหนีปัญหากันไปเนี่ย ก็จะมีการกลับมาขอคืนดี หกเมษายนทำนายให้ตรงๆเลย กลับมาชดใช้ชดเชยสิ่งที่เขาทำร้ายคุณไป แต่เดี๋ยวจัดเมนอยู่ที่ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม อยู่ที่ว่าคุณยังจะแบบยังให้คุณค่าสิ่งดีที่เคยมีต่อกันอยู่หรือเปล่า เพราะคุณสองคนเคยสร้างกันมา วันและคืนที่สร้างกันมานั่นเองครับ หลายคนแต่งงาน หลายคนเป็นครอบครัว หลายคนเหมือนกับ support กันมา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ทั้งตอนลำบาก ตอนมีความสุขตามทุกข์ใจ จนตอนนี้นะครับ มันได้ดีมันก็ต้องกลับมาแล้วแหละ มาดูไพ่ของชาวราศีกันย์ที่ไพ่สามใบนี้แล้วก็การแนะนำกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้างในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับ ไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของเด็กถือดาบ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านคนรักของคุณเขาเห็นคุณไม่สนใจ เขาเห็นคุณอยู่ดีมีสุข เขาเห็นคุณอยู่ในการที่ Employer เจอความรักใหม่ๆ เจอคนปกป้องดูแล เจอคนให้การยอมรับนะครับ เจอคนรักที่เหมือนกับรู้เลยว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้น กลายเป็นว่าเด็กถือดาบหมายความว่ากลายเป็นเขาเจ็บตัวร้อนตัวร้อนใจนะครับ เขาเหมือนคนที่แบบเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บนะ เขาเห็นคุณอยู่ดีมีสุข เห็นคุณอยู่ได้ตามปกติ เห็นคุณให้การยอมรับได้การปกป้องดูแลช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เขาก็เจ็บนะ เขาแพ้ภัยตัวเอง ผมเห็นแล้วคนรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้เขาเห็นคุณได้ดีมีความสุข เขาก็เจ็บ เขาก็เสียใจกับสิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปครับ ไม่ว่าช้าเดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับไปหาเขาด้วยนะ เพราะเขาถือดาบในมือ ไพ่ใบต่อมาเด็กถือถ้วยครับ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านดูดีขึ้นดูเด็กขึ้น มีอะไรใหม่ๆเข้ามาโดยการที่ได้รับความการหยิบยื่นจากคนรักคนรอบข้าง พลังงานของการช่วยเหลือเมตตา ก็เลยหมายว่า Page of Cups เด็กถือถ้วยหมายความว่าเด็กคนหนึ่งเขาถือถ้วยไว้ในมืออะชาวราศีกันย์ช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับคนที่ได้รับความหวังใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ แก้วใบใหม่ ไม่ต้องไปถือแก้วที่มันร้าวแล้ว ไม่นานก็คงจะแตก ไม่ต้องกลับไปอยู่กับแตกสลายเป็นเป็นพันครั้ง ไม่ต้องกลับไปอยู่ในความรัก ที่มันเจ็บปวดแล้วมันพังไปแล้วมันเสียใจไปแล้วมันตกต่ำไปแล้ว มันทำร้ายหัวใจจนแตกสลายไปแล้วอะกลับไปซ่อมก็ไม่เหมือนเดิมหรอก กลายเป็นพลังของเด็กถือถ้วยคือ การที่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่รักตัวเอง ไม่เจ็บเลยสักวัน หลายๆคนคอมเมนต์แบบนี้ เอามาใช้ในการดูดวงเช่นกันครับ ขอบคุณที่เมนต์ด้วยนะ พิมพ์เมนต์คมๆได้นะครับ และเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups ไปนี่หมายความว่าน้อมรับคำทำนายครับ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้หมายความว่าตั้งแต่นี้ไปจนไปตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มีนาคมจนถึงเดือนกันยายนวันเดือนปีเกิดของชาวราศีกันย์ในปีนี้ ชีวิตคุณจะได้รับความสว่างใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ได้รับคำทำนายคำอวยพรที่ผมทำนายให้จะเกิดขึ้นแก่คุณ และเด็กถือถ้วยหมายความว่าการพบเจอแก้วใบใหม่ ไม่ต้องไปซ่อมแก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก และเด็กถือถ้วยคือการพบเจอความรักความเมตตาพลังงานดีจากคนรักรอบข้างที่ให้การยอมรับช่วยเหลืออุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ใจดีครับทำให้คุณได้พบเจอโอกาสดีในชีวิตความสัมพันธ์ดีๆในชีวิตใครพบเจอความสัมพันธ์พังมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าแล้วเช่นกันดีกว่าใหม่เช่นกันครับ ไพ่ใบต่อมาก็ทำนายว่าช่วงนี้มีโอกาสถึงขั้นเด็กถือถ้วยทำกิจกรรมดีร่วมคนรักที่ผมพูดไปตอนแรกก็จะไม่พูดซ้ำแล้วนะ ไพ่ใบต่อมาครับ Three of Cups เป็นไพ่ของการที่บอกชาวราศีกันย์หรือการแนะนำว่าพยายามเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาครับถ้ารู้ว่าแก้วนั้นมันเหมือนกับให้จนตัวเองเจ็บให้ตัวเองจนตัวเองเสียใจให้ไปแต่เขาไม่รู้สึกรักคุณจริงๆเนี่ย ก็ไปหาถ้วยที่มันมากพอสำหรับคุณ ให้คนที่ยอมรับคุณอยู่กับคนที่เขารักคุณยอมรับคุณเข้าใจคุณเชื่อมั่นในตัวคุณ ดีกว่าอยู่คนที่เขาแบบ ไม่ได้เข้าใจคุณมองว่าคุณไม่ดีอะ มองว่าคุณเป็นปัญหาและปิดบังเราหลอกลวงเราทำร้ายเรา ฉันคนที่เป็นแก้วใบเดียวกันคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันคนที่เติมเต็มความรักจริงใจเต็มที่กับเราจริงๆเนี่ย เขาจะไม่มีวันปันใจเขาจะไม่มีวันที่จะทำร้ายกัน ฉันไพ่สามถ้วยหมายความว่าแก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตกเช่นกันครับ ฉันเด็กถือถ้วยนะครับกับไพ่สามถ้วยใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครที่เลิกลากับคนรักไปไม่เกินเพิ่งเลิกเพิ่งลาเนี่ย อาจจะมีการนอกใจโกหกหลอกลวงหรือทำร้ายกันบอกเลิกบอกลากันไปด้วยอารมณ์ สามถ้วยกลับมาแก้ไขกลับมาทำดีกว่าเดิมกลับมาซ่อมมันแซมมันตอนที่มันยังไม่แตกตอนที่มันไม่ร้าว ไม่ใช่ทำให้เจ็บปวดเสียใจจนเราเนี่ยอยู่ดีมีสุขไปเริ่มต้นความรักใหม่แล้ว เขาเพิ่งจะกลับมาขอคืนดีขอการติดต่อขอความรักของเขาคืนขอสิ่งดีจากเขาคืน มันอาจจะเหมือนกับ เราอาจจะเริ่มต้นดีแล้วมีความสุขแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วไม่กลับไปแก้วใบเดิมแล้วนั่นเองครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่เอ็ดขอโทษขอโทษครับ Eight of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่ของเด็กถือเหรียญเข้ามานะครับทำนายความรักของชาวราศีกันย์เลยว่าในช่วงของเดือนมีนาคมวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย บทสรุปดวงชะตาของคุณคือการได้รับพลังงานที่ใครเจอปัญหาชีวิตก็จะเหมือนกับ มันจะได้รับผลตอบแทนกลับมามันจะได้รับการเงินผลตอบแทนสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแทนที่สิ่งที่เลวร้าย ฉันอย่าไปกลัวความเจ็บความเสียใจหรือปัญหาชีวิตที่คุณเจอในตอนนี้ครับเพราะสุดท้าย คุณจะได้รับรางวัลและของขวัญนะครับจากสิ่งที่คุณพบเจออย่างน้อยมันก็จะผ่านพ้นไปและดีกว่าเดิมชีวิตคุณดีขึ้นชีวิตคุณมีคุณค่ามากขึ้นชีวิตคุณมีการเงินโชคลาภเนี่ยเด็กถือเหรียญก็เกี่ยวข้องกับโชคลาภด้วยนะช่วงนี้มีโชคลาภช่วงนี้มีผลกำไรช่วงนี้ได้รับของขวัญเงินก้อน หรือการชดใช้ชดเชยจากสิ่งที่คุณพบเจออยู่ในปัญหาเรื่องความรักชีวิต มันจะได้รับสิ่งดีเข้ามาแทนที่มันครับ ฉะนั้นฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอชีวิตคุณก็เช่นกันจะได้รับความรักที่มีคุณค่าของเรากลับคืนมาดูดีขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นมีชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมามีความรักที่ผู้ใหญ่ใจดีผมพูดไปมีการเปย์ นะครับคนรักที่มีชื่อเสียงสร้างครอบครัวมั่นหมาย นะครับเขาเรียกว่าอยู่กับสิ่งที่มันแบบมีความสุขส่งเสริมดวงอ่ะไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่มันดวงตกเนี่ยอันนี้ก็ดวงกับชะตามันก็เกี่ยวอยู่แล้ว ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีกันย์หลายท่านเลยว่าอย่าเอารักแท้ ไปแลกกับ ยาพิษ นะครับ อย่าเอาสิ่งดีๆ ความรักดีๆ ไปแลกอีกเลย เราเป็นนางนางเงือกตัวหนึ่ง เราเป็นนางเงือกคนหนึ่ง เราเป็นคนคนหนึ่ง มนุษย์คนหนึ่งก็ได้ นะครับ ที่ร้องไห้ได้เจ็บเป็น นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ็บมากๆ เสียใจมากๆ อย่าเอาหัวใจเอาความรักไปแลกกับความเจ็บปวดเลยครับ หลายๆคนเป็นแบบนั้นและได้ความเสียใจกลับคืนมา แต่จงแลกเปลี่ยนความรัก และเขาต้องให้ความรักให้สิ่งดีกับเรากลับคืนมาเช่นกัน ฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกคนรักทำร้ายทำให้เจ็บปวดเสียใจ เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งดีกลับคืนมา ไพ่ออราเคิลทำนายให้แบบนั้นครับ ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ